แล้วบวม
สวัสดีครับเราจะมา
ตรงตรงก้อนก้อนที่รักแร้เนี่ยสี่ก้อนขึ้นมาเป็นสิบ
แกะกล่องนะครับอาจจะยังไม่รีวิวนะ แค่แกะกล่องไว้ว่า
แล้วยกแขนไม่ได้แขนบวมจะแบบ
ข้างในมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
เต้านมซ้ายอ่ะมันก็เกิดปะทุขึ้นมาสามก้อน
เป็นเอ่อเครื่องปั่น
แล้วก็เต้านมขวาเนี่ยก็บวมขึ้นมา
Tefal ครับผม
ตอนตอนที่จอยถ่าย
รับประกันสองปีนะคุณผู้ชมนะ
ตอนที่จอยถ่ายรูปที่ที่ลงในกลุ่มลงในเฟซเนี่ย
รับประกันสองปี
คือ คือคือจอยถ่ายตอนที่ตอนที่จอยสยบก้อนนี้ได้แล้วนะ
แล้วก็ เนี่ย
ค่ะ แล้วก็ตรงมดลูกค่ะเวลาเราจะ
รับประกันสองปีเป็นรุ่นที่ว่า
เจอไข่เป็ด ตรงเนี้ย
เป็นเครื่องปั่นหนึ่งอันแล้วก็โถน้อยอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ
โน่นแต่เมียเขา
โถหนึ่ง
ก็คือตรงเนี้ย
เห็นไหมที่ผ้าผูกหัว
พอ ก็
อ๋อ
นั่น
คิดว่าแบบคงเอาไม่ไหวคงอยู่แบบธรรมชาติลองมาหมดแล้วลองทุกศาสตร์แล้วเพราะว่าจอยค้นหาหมด
โอเคเออเข้าใจละ เพื่อชีวิตมากเลย อันเนี้ยแล้วก็มีเนี่ย มีมีไม้คีบด้วยนะครับ
ศาสตร์
ไม้แบบไม้ไม้ปาดนะคุณผู้ชมนะ
ฝรั่งศาสตร์ไทยศาสตร์อะไรทุกอย่างจอยลองหมดแล้วแต่จอยสู้ไม่ได้
โอเค อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับผม ในราคา
พอพอทีเนี้ยก็สูตรเนี้ยไม่ได้จอยก็เลยจะกลับไปที่ปัจจุบัน
หกร้อย ห้าสิบสี่บาทนะครับผมเขาขายเครื่องละ
เพราะว่า
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า
ทนไม่ได้
แล้วก็เราก็โดนค่าส่งไปประมาณเท่าไหร่วะ
จนจนแบบว่า เอ่อทีเนี้ยระหว่างที่คิด
ห้าสิบห้าหรือเท่าไหร่นั่นแหละสัก
ระหว่างที่คิดจะไปปัจจุบันกับ
นะ แต่โดยรวมแล้วอ่ะทั้งหมดเนี่ยที่จ่ายไปคือหกร้อยห้าสิบสี่บาท
กับ ช่วงช่วงเวลาที่เรามีเวลาอยู่ที่ไม่มีทางไปแล้วอ่ะ เพื่อนก็เลยส่งคลิปของอาจารย์มาให้ดู
นะครับผม หกร้อยวัตต์นะคุณผู้ชม
คือเพื่อนคนนี้ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก
หกร้อยวัตต์
ที่เขาตามจอยมาตลอดตั้งแต่จอยทำ
แล้วก็เนี่ยดูดิ
งานอะไรมาตามมานานมากแต่ไม่เคยเห็นหน้า
รับ เนี่ยมีมีอะไหล่แท้พร้อมพร้อมพร้อมนั่นเลยนะ
ก็ส่งข้อความเข้ามา
แล้วก็เนี่ยดูประกันเนี่ยเห็นไหม
จอยจอยได้รับ จอยได้รับ
ประกันสองปีคุณผู้ชมอืม
ข้อความเนี้ยวันที่จอยตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเอง
ประกันสองปีนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะแกะกล่องละ
จอยคิดว่าแบบ ถ้ามันถ้ามันลามมากอะค่ะถ้ามันลามมากเรา
เราจะแกะกล่องกันนะครับ
เราจะทรมานมาก เราเราจะจบชีวิตตัวเองไม่ได้เราจะฆ่าตัวตายไม่ได้ เมืองไทยเราหมอไม่ให้หมอฆ่าฆ่าแบบให้ยาตายเราไม่ได้ ถ้าเกิดถึงจุดนั้นหมอเขาต้องประคองอาการไปไม่รู้ท่ออะไรก็ต้องมี
ผมจะแกะนานยังไงก็นะ
ใช่ค่ะ
ก็คุณไม่ชอบคุณก็กดข้ามไป
แล้วแล้วแขนเราก็จะจบชีวิตเราไม่ได้
แล้วกันนะแต่ถ้าด่ากันมั่วๆเนี่ยจะบล็อกให้หมดเลยนะ
จอยไม่สามารถไปบอกบอกคุณหมอได้ว่าแบบขาฉันเถอะฉันฉันฉันไม่ไหวฉันทรมาน
โอเคนะ บอกแล้วนะ เออ
จอยกลัวจอยไปถึงจุดนั้นเพราะว่าจอยลามแล้วคือคือมันคุมไม่อยู่แล้ว
เขาก็ให้ใบประกันมานะเมื่อกี้ละ
แล้วจอยรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดจอยเดินไปแผนปัจจุบัน จอยไม่หรอกค่ะเพราะจอยผ่านมาแล้ว คือจอยเป็นคนที่มีความอดทนและมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวมากนะคะในการรักษาแต่ละแผนที่จอยทำเนี่ยไม่ได้ทำเล่นๆแล้วเลิก
นี่ฮะ
จอยทำแล้วทำจริงๆทำทำกระบวนการจะจะยาวแค่ไหนจอยตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเพื่อมาถอนพิษทุกอย่างตามกระบวนการ
โอเคครับ โอ้ย ดูข้างในเดี๋ยวคุณผู้ชม ข้างในก็มีโฟมนะ
แต่สุดท้ายแล้วมันเอาไม่อยู่
<laughs> โอเค
จนจอยจะต้องตัดสินใจ
โอเคนะ
มันก็ต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วแหละแสง
ในระหว่างที่จอยจะเดินหน้าต่อไปแล้วจอยไม่มีทางไป
ครับ
ทุกศาสตร์จอยลองมาหมดแล้วกัญชงกัญชาจอยไปอาบมาจนแบบ
โอ้ต้องมีการกระแทกกันนั่นเวลาเขาส่งของ
จอยจอยถึงทุกวันนี้จอยนั่งมองกลับไปเห็นคนที่เดิน
อืม
ถึงแม้ว่าเราไปซื้อตามห้างมันก็ต้อง
ตามหลังจอยอะ จอยรู้อนาคตเลยอะ
เขาก็มีไงแต่ว่า
มีอย่างนี้อยู่แล้ว
ว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เออ
แกก็ทำเป็นไง
ต่อไป อ่าทีนี้พอพอในระหว่างนั้นอะจอยนั่งอยู่แล้วแม่แฟนก็ซื้อน้ำยาล้างเป็ดซื้อน้ำยาเป็ดล้างน้ำมาไว้
วันโอ้ย นะฮะ โอเคระวัง โอ้โห นี่คุณผู้ชม สวยมากเลยฮะ
แล้วจอยคิดว่า
เฮ้ย มันแกะกล่องนานว่ะเรื่องของกูครับ
ตอนนี้ จอยมีสติสัมปชัญญะจอยสามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้
โอเคนะ เกียร์นะกูจะบล็อกให้หมดเลยนะ
จอยจะจบชีวิตตัวเอง
ไอ้เหี้ย โอเคนะครับเนี่ยเป็นฝา
ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วค่ะแล้วทีเนี้ย
มันก็เป็นฝาเลยเนาะดูดิคุณผู้ชม
คิดว่าอยู่อยู่ไปก็เป็นภาระของร่างกายมันแย่พองนมตัวเองพองขึ้นทุกวันทุกวัน
เออดูฝานี่ เฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะ
ความปวด
แล้วก็อันนี้นะคุณผู้ชม
ถ้าใครปวดมะเร็งอาจจะรู้ความปวดทรมานของมะเร็งมันไม่มีโอกาสหยุด มันไม่หยุดค่ะ คือคือของจอยมันจะอยู่ตรงตรงท่อน้ำนม ตรงประสาทตรงท่อน้ำนมแล้วมันสามารถกระจายทั่วร่างเลยค่ะเพราะว่าเวลาเราให้นมลูกเลือดมันก็มารวม
แล้วก็เนี่ยฮะ ดูใบมีดเขาดิ คุณผู้ชม
แล้วเวลาเราเป็นมะเร็งมันก็ไปไปได้เหมือนกัน
ดูดิ แม่เจ้า
ของจอยมันถึงไป
เฮ้ยสวยดีเนาะ
เคลื่อนได้ทุกตรง
เออว่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ย
แจ๋วแล้วคุณผู้ชม
จอยก็เลยคิดว่าแบบเออจอยจบชีวิตตัวเองดีกว่า
ใบมีดแม่งแบบโหดมากเลยเฟี้ยวมาก
คือจอยจอย จอยจอยไม่เคยได้นอนเลยนะคะตั้งแต่จอยเป็นมะเร็งจอยต้องนั่งจอยต้องคว่ำหน้าเพราะมันปวดสะบักหลังนี่ถูกดึงเข้าไปจนแบบ
แล้วก็เดี๋ยว
แขน
เอ้ย
เอานะ
นอนนอนตะแคงไม่ได้นอนหงายก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าก้อนมันทับตรงนี้
ตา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 
โอเคครับ
หายใจไม่ออก
ปิดไม่ถูก
แล้ว
ปิดยังไงอะ
แล้วต้องนอนคว่ำ
ต้องมุมนี้
เวละ
หน้าต้องใช้หน้าผากชนกับตรง
เวละ
ต้องเอา
นี้นอน
เวนเอ็นเตอร์ไพรส์
ตรงที่มันเข้าให้
แล้ว
โอ
มัน
จอยโดนกัญชา
เคฮะ ปิดไม่ถูกนะ
ห้าหยดต่อหนึ่งมื้อ
นี่นะคุณผู้ชมนะก็มันก็จะล็อกตามล็อกของเขานะครับ
เอาไม่อยู่ความปวดมันนะคะ
โอเคครับ สวยดีสวยมากเลย
มันมันมันไม่ได้ยุบ
แล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ คือคือ
นี่ฮะ นี่คือเครื่องปั่นนะ
คือตอนแรกๆอ่ะมันมันระงับปวดได้
นี่มีไม้คีบด้วยเห็นไหม นี่ไม้
จอยเข้าใจว่าถ้า
ไหน
ไม้
เกิดเอาไปใช้กับ
ที่ตรงไหน
ไม้ไม้คีบไม้อะไรนะเขาเรียกว่าไม้
พวกนี้อาจจะได้ เก
มันไม่ไอ้ไอ้
ปาดไม้ปาด เออ เออไม่ใช่ไม้คีบไม้ปาดไม้ปาดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดเปิดดูก่อน
แต่พอเราใช้ไปเยอะร่างกายเราแข็งโดสถึงห้าหยดจนจอยแบบเบลอแบบ
เดี๋ยวเขาจะถามว่ามันใช้คีบตรงไหน
นอนคุยกับ ที่
เขา
อืมไม้
ก็
จะถาม
ปาดนะฮะ สวยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งก่อน
นึกว่าลูกนึกว่าลูก คุยไม่มีคนนึกว่าลูกมาคุยคุยกันนั่งคุยคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วอารมณ์ก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบ
ชึบ อืม
เกิดเกิดแบบอารมณ์โรคซึมเศร้าเกิดแบบอะไรเงี้ยพอจอยโดสเยอะมันไม่ไหวอะค่ะมันปวดจอยก็หยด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  จอยว่าในโลกเนี้ย
แล้วก็เดี๋ยวเรา ก็จะมีคู่มือนะครับมีคู่มือ
ความทุกข์ที่เราเจอมาทั้งหมดเราจะติดหนี้เราจะไม่มีเงินเราจะอดข้าว เราเราจะเป็นอะไรก็ตามในโลกเนี้ย ไม่ทุกข์เท่าเราป่วยเป็นมะเร็งด้วยนะ
นะครับ แล้วก็
ต้องเป็นมะเร็งด้วยนะคะ เพราะว่ามันเจ็บปวดมันทรมานมัน ทุกอย่างมันจะถูกแบบ มันกระจายในร่างกายเราเราไม่สามารถหยุดมันได้
ดูทำไมนักหนา ดูก็เครียด
แล้วการรักษาของเรา ที่แผนปัจจุบันที่เรารักษากันอยู่
ก็เนี่ยนะ ก็
เราเราไม่รู้เลยว่ามันจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหน
มีคู่มือนะเป็นภาษาอังกฤษนะ ไอ้ห่า เอ้ย กูคนไทยไอ้เหี้ย
เราเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปจบอยู่ที่ตรงไหนเราต้องอยู่กับความหวาดระแวงว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่มันจะโผล่มาเมื่อไหร่
มึงทำภาษาไทยให้ได้ไหม นะเอ้ามีมีภาษาไทยมีภาษาไทย นี่มีภาษาไทยอยู่นะฮะ ก็เป็นคู่มือของเขาเป็นเล่มๆนะมีภาษา
มันลามไปตรงไหนแล้วเนี้ยค่ะ ในในระหว่างที่จอยตัดสินใจ
แขก ภาษา
ก็คือตัดสินใจแล้วจะยุติแล้ว
ฝรั่งนะคุณผู้ชม ภาษาไทยนะฮะ ห้านาทีแล้วเนี่ย
เกตเขาวิ่งเข้ามา
โอ้ของจอ
เอาให้ครบสิบนาที
เขาเขาได้ยินเสียงจอยเรียกเขา
อันนี้ แกะกล่องแล้วก็รีวิวภายนอกแล้วกันนะไม่รีวิวการใช้งานนะ
เขาก็เลยอยู่ๆแล้วเขาวิ่งเข้ามาแล้วเขาจับมือฝั่งเขาอย่างเงี้ย แล้ว
เอ้ย หรือว่ารีวิวการใช้งานอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวการใช้งานด้วยก็ได้อะ
เขามากอดมาหอมจอย หนูรักแม่นะหนูรักแม่นะหนูไม่ให้แม่ตาย
แล้วก็
เขาพูดเลย
อันนี้ก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
แม่จอยอย่าตายนะ
อันนี้ใบ
จอยอยู่กับหนูนะหนูจะรักษาแม่เอง
อันนี้ก็เป็นใบอีกใบหนึ่งใบเขาเรียกว่าใบอะไรไม่รู้
หนูไปเรียนธรรมชาติมาแล้ว แกไม่เข้าคอร์สทุกคอร์สที่จอยไป
นะ อ่ะ International
เพิ่งแปดขวบค่ะ
Guarantee อ่า
เขาไปปฏิบัติธรรม
International Guarantee นะฮะโอเคแล้วก็อันนี้
เขาไปทุกที่ที่จอยไปจอยนอนอยู่โรงพยาบาลเขาหิ้วเช็ดตัวให้
ทางขวดมัน ไม่เป็นไร นี่อันนี้เป็นตัวเครื่องแล้วครับคุณผู้ชม
ยาให้ เขาบอกหนู
กูจะ
หนูหนูไม่เรียนต่อก็ได้ แต่แม่อย่าตาย
แล้วก็ดูเครื่องมัน
ใน ในวิธี
สุดยอดเลย
ในวินาทีนั้นนะคะ
เครื่องเขา
แล้วแล้วพอเคสของครอบครัวมาหอมจอยแล้วก็ย่าทวด
มีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สองนะหมุนวืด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 นะ
อายุเก้าสิบสาม
เราชอบแรงชอบน้อยก็วืดวืดวืดไปแล้วก็นี่เป็น
แกถือไผ่ลูกซ้ำเข้ามา เพื่อที่จะมาประคบนมให้หนูเพราะว่าจอยปวดทรมาน
พลาสติก เป็นพลาสติกนะไม่ใช่เหล็กนะคุณผู้ชมแต่ถ้าพวก
พี่หนูมาย่าย่าจะประคบนมให้อะไรเงี้ยบอกว่า
ไอ้เครื่องปั่นอันใหญ่เอ้ย พลาสติกหรือเหล็กวะ
ย่าจะประคบนมให้เองจะได้ไม่ปวด
เฮ้ย พลาสติกหรือเหล็กวะ
เองเองรักษาตัวดีๆนะอย่าตายจากลูกนะ
มันเหมือนเหล็กว่ะดูไปดูมาเนี่ยจับแล้วมันเหมือนเหล็กเลยคุณผู้ชมอาจจะเป็นเหล็กก็ได้นะ
ลูกเองยังเล็กอะไรเงี้ย ในในวินาทีนั้นจอยก็เลยตัดสินใจว่า
เหล็กหรือพลาสติกไม่รู้ฮะแต่ว่ามันเหมือนเหล็กดูมันแข็งแรงมากเลยไอ้ตัวเนี้ยนะ
ถ้าจอยไปเจอถนนฆ่าตัวตายได้ ถ้าเจอถ้ำจอยก็ต้องไปได้
ดูอันนี้มันก็จะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเค
มันคงไม่มีทางไหนที่มันจะลำบากกว่านี้ละธรรมชาติมันต้องมี
ตามมาตรฐานของ Tefal นะคุณผู้ชม
มันต้องมีทาง คน
เดี๋ยวดูใต้ใต้ฐานของเครื่อง
เขาบอกว่ามันมันไม่มีทางตัน
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนิ่งกัน
ชีวิตคนมันไม่เจอทางตันมันจะต้องมีมันจะต้องมีแสงสว่างมันจะต้อง
ชุบ อ่าเนี่ยหกหกร้อยวัตต์หกร้อยวัตต์นะคุณผู้ชม
จอยก็เลยคิดว่าจอยถ้าจอยเจอทางจอยจะไปให้สุด
เนี่ยรุ่นเนี้ยนะ
จอยไม่มีทางเลือกแล้วเพราะเพราะถ้าเกิดจอยเดินหันหลังกลับไปทางแผนปัจจุบัน
เออ แล้วก็เนี่ย
จอยก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะว่าจอยรู้ตัวเองว่ามันมันเป็นยังไง
ตัวเครื่องตัวฐาน power
ทีนี้ก็เลยพอพอจากตรงนั้นก็เลยเดินออกมาข้างนอกเพชรเขาก็เลยพาออกมาอยู่ข้างนอก
power เหรอ technology power technology
เพื่อมานั่งรับลมแล้วจอยก็ถือโทรศัพท์อยู่
อ๋อ โอเคครับก็ประมาณนี้
พี่คน ก็ส่งคลิปอาจารย์เด้งเด้งเข้ามาในเฟซบุ๊กมันจะเตือนปิ้งเข้ามา
เนาะ มันอยู่ไหนวะ
จอยก็เลยเปิดดูเพราะว่าเขาไม่เขาไม่เคยคุยกัน
เก็บละแค่นี้แหละแกะกล่อง
อยู่ๆแล้ว message มันเด้งขึ้นมาคืออะไร
สิบนาทีเอาให้มันครบสิบนาทีอ่ะ
รู้ค่ะเพราะว่าจอย
สำหรับว่า
ใช่จอยจอยดูดูก็ตามเฟซบุ๊ก
ใครที่แบบว่าเอ้ยอยากได้เครื่องปั่นสักเครื่องหนึ่งอ่ะ
แล้วจอยก็เลยเปิดดูตอนแรกจอยเปิดดูก็เห็นอาจารย์นั่ง
คืออาจจะ ไม่รู้ว่ามันสมูทตี้ได้หรือเปล่านะแต่อันเนี้ยคือที่ซื้อมาเนี่ยจะเอามาปั่นเครื่องแกงไง
ม่วงจอยก็ปิด คือแบบ คือคือเข้าใจลงไหมมาทุกศาสตร์แล้วมานั่งกินข้าวมะม่วง
ใครกำลังหา ที่ปั่นเครื่องแกงเครื่องปั่นเครื่องแกงอ่ะ
รักษามะเร็ง
ปั่นพริกแกง
ใช่จอยก็เลยปิด
ทำแกงส้มแกงเขียวหวานแกงอะไรพริกแกงแบบปั่นเอาเองอ่ะ
แล้วทีนี้พี่คนนั้นก็ก็ยังโทรกลับตามมาอีกนะว่าจอยดูคลิปหรือยัง
แนะนำรุ่นนี้ก็โอเคนะฮะเพราะว่ามันก็เพียงพอหกร้อยวัตต์นี่ก็ปั่นกันกระจุยกระจายแถมว่า
บอกอ๋อดูแล้วค่ะ เห็นนั่งกินข้าวมะม่วง อันนี้มันสูตรมะเร็งเหรอ เห็นเขาบอกว่าหายนะอะไรเงี้ยจอยไม่ลองดูเหรออะไรเงี้ย
ไอ้ กูไม่มีสมาธิเลยไอ้ห่า
ค่ะค่ะเดี๋ยวจอยลองดูแต่จอยก็เปิดดู
ไอ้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 ถ้วยเล็กเปลี่ยนได้ไหม
คือมันไม่มีทางกลับมาก็นั่ง
สมาธิมึง
ไม่รู้จะทำอะไร
มัน
ไปไหน
อยู่ใน
มัน
<laughs> คือ
ห้อง
มันไม่เกี่ยวกันเลย
เดินก็ไม่ได้เพราะเวียน
มันพูดแทรกไง
มึงไม่ต้อง
ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเปิดเปิดดูคลิป
อ้าวเขาพูดของเขาอะ
ก็เดี๋ยวก็
อาจารย์นี่แหละ
กูก็ฟังของกูอยู่อะ
ค่อยเปิดไล่ดูไล่ดู
เนี่ยก็เป็นถ้วยเล็กเนี่ย
ไปสะดุดคำว่าเกลือดำกะลา
มันปั่นดีกว่าไอ้ไอ้แบบว่าถ้วยที่มันเป็นอันละร้อยกว่าบาทอ่ะ มันปั่นดีกว่านะความละเอียด ของเครื่องเนี้ยกับไอ้เครื่องเล็กที่ถูกๆอ่ะเคยเห็นใช่ไหม ประมาณพวก เอส เค จี อันเล็กๆอ่ะสามสี่ร้อยอ่ะไม่ใช่อันละร้อยเออนั่นแหละสามสี่ร้อยกว่าบาทอ่ะ อันนี้มันจะปั่นดีกว่าแนะนำเลยถ้าจะซื้อนะฮะเอามาปั่นพริกแกงอะไรพวกนี้โอเคตอบโจทย์ นะฮะ ก็ลองไปดูแล้วกันใครชอบยี่ห้อไหนแต่ว่าส่วนตัวใช้ก่อนหน้านี้ใช้ฟิลิป แล้วมันก็ แมวมันถีบตกนะแตกเลย ก็เลย ไม่อยากไปซ่อมละเพราะว่าถ้าซ่อมมันก็จะต้องเหมือนกับซื้อเครื่องใหม่อ่ะ แล้วว่าเราซื้อเครื่องใหม่กันเลยดีกว่าก็เลยเอาตัวนี้แหละมันอยู่ในวงงบ นะฮะห้าร้อยเก้าสิบเก้านะเว้ยใน Shopee อ่ะแล้วก็มาโดนค่าส่งอีก หกสิบกว่าบาท รวมๆมันเป็น ห้าสิบสี่ หกร้อยห้าสิบสี่บาทเออนั่นแหละก็ใครอยากได้ก็ลองไปซื้อๆเอาดูแล้วกันนะ ผมก็เก็บละ เฮ้ยหรือว่ากูจะลองเลยวะอ่ะเดี๋ยวเหลือลองก็ได้อ่ะ เดี๋ยวลองเลยถ้างั้นอ่ะ
มึงจะไปปั่นอะไร
ไม่นี่ลองเทสนี่นะผมจะไม่ได้ปั่นกับผมจะไม่เสียบกับไอ้ตัวนั่นนะ ตัวไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะตัวไอ้เนี่ย ตัว ตัวไอ้ ผมจะไม่ปั่นกับไอ้เอาเอาเอาไอ้ตัวโถใส่เข้าไปนะผมจะเอา ตัวสายไฟเนี่ย เสียบแล้วก็ลองดูว่ามันมันปั่นได้ไหมมันอะไรอย่างเงี้ยไงเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกัน ทดสอบกันเดี๋ยวจะ แกะ
ใบมีดมันหกใบเลยเหรอเนี่ย
ใบมีดมันอะไรนะ
หกใบ
เออไง ดูไออันเล็กอะว่ามันมีกี่ใบ อ้าวแกะไม่ได้กูควาย ไม่ใช่เราไม่ได้นั่นนะแต่เราฟังแล้วมันไม่มีสมาธิไง มันพูดแย้งกันนะ ไม่ใช่เขาเป็นคนผิดนะไม่เกี่ยวนะไม่มีใครผิดใครถูกแต่หมายถึงว่า อัดคลิปแล้วมันนั่นไง โอเคฮะก็ โอ้ เดี๋ยวจะแกะก่อน โอ้ แกะนานใช่ไหมล่ะนะไปฟ้องแม่มึงไอ้ควายกูแกะนาน เหี้ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ผมจะทำให้ดู มันสุดยอดมากเลยฮะ ก็เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวโหลดขาตั้งก่อนปึ๊บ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 อืม นี่นะคุณผู้ชม นี่นะ เดี๋ยวจะเราจะลองให้หมดเลยว่า มันยังไง แม่รถมอเตอร์ไซค์ใครอะแม่ ใช่มาจอดหน้าบ้านเราก็ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแล้วนะ แล้วมาลองเทสกันดูว่ามันยังไงนะคุณผู้ชมนะ ต้องลองดูอะนะฮะ
เดี๋ยวมือมึงเข้าไปนะ
เนี่ย เดี๋ยวเรา อ้าว แล้วทำไมไม่หมุนวะ
มันจะหมุนยังไงวะ
อ้าว เวรแล้วกู ไม่เนี่ย มันต้องหมุนดิ
ถ้ามันไม่หมุนนะแต่
เพราะอะไรอ่ะ
มันต้องมีของเข้าไปตั้ง
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเอาโถมาวางตั้งดูแสดงว่ามันไม่มีนั่นนะเขาก็เลยไม่ทำงานเอออาจจะมีส่วน เพราะว่าไอ้ฟิลิปอะนะที่ใช้อะมัน มัน มันยังไงวะ
มันหมุนเหรอ
มันหมุนไง โอเคคุณผู้ชม โอเค โอเคครับ ทำงานได้ เต็มระบบดีนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยังไงอีก ก็ ถ้าเราถ้าเราถอดเนี่ย ถ้าเราถอดเนี่ยนะ แล้วเราไปหมุนเงี้ย มันไม่ทำงานนะคุณผู้ชม แสดงว่าตรงเนี้ยมันเป็นเหล็กเว้ย เหล็กแบบเหมือนเหมือนเพื่อเชื่อมต่อไอ้สวิตช์นั่นกันอะนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าเนี่ยพอผมเปิดเนี้ยมันไม่ทำงาน แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผมใส่เนี่ย ใส่แท่นเนี่ยหมุนทันทีเลย เห็นไหมอันนี้คือเบอร์หนึ่ง แต่ถ้าเราอยากได้แรงมากก็เบอร์สอง อืม มันมีสองเบอร์ครับคุณผู้ชม โอเค ก็สรุปซื้อมาเนี่ย เมื่อกี้เขาเพิ่งมาส่งใช่ไหม แล้วเราก็ลอง test ดู ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ เออ แต่เราไม่ปั่นหรอก เพราะเราไม่รู้จะปั่นอะไร น้ำแข็งเราก็ไม่มี น้ำเนิ้มอะไรเราก็ไม่มีไง เราก็เลยมาทดสอบก่อนว่าเราใช้งานได้นะครับ คุณผู้ชม โอเคครับ ก็ กูก็มีวากบ้างอะนะ สำหรับบางคนที่มันเข้ามาเม้นด่า มันมีเว้ย แต่ว่าทีนี้คือ ถือว่ารีวิวแล้วกันว่าใครอยากได้ เฮ้ย กูจะซื้อรุ่นเนี้ยแม่งเป็นยังไงดีวะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปหาดูนะ คุณผู้ชมนะ ผมว่ามันก็โอเคอะ เราจะเอามาปั่น พริกแกงไง เออ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากมากอีกทีหนึ่งที่กดเข้ามาดู หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาซื้อเครื่องปั่นรุ่นนี้อยู่นะฮะ Tefal เป็นยี่ห้อดังอีกยี่ห้อหนึ่งที่ไม่ควรพลาด ประกันแม่งโคตรเยอะเลย สองปี อะไรอีกสิบปี แบบมีจำหน่ายอ่ะนะ มีปัญหาอะไรก็เข้าไปหาที่ศูนย์เขาแล้วกัน ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรอก ผมแค่แบบชี้เป้าว่าราคามันถูกไง โอเคครับ สวัสดีครับ ที่ดู บ๊ายบาย